ขณะนี้เวลา 23:20 น.นะครับก็ ผมเดินออกมารอรถละ พังเลยอะ
เอาเสื้อแขนยาว กับที่ชาร์จแบตขึ้นรถนะ
มาถึงก็บ่นที่บ่น
โอ้ยเย็นเจี๊ยบ
รถมารับแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวของเก็บก่อน พอรถมารับก็หลับเลยนะครับตื่นมาอีกทีนึงก็เอา ถึงอุบลแล้ว
5 กิก100นะคะ
ตอนนี้เราก็ถึงช่องเม็กกันแล้วนะครับตอนนี้กำลังทำการแลกเงินกันอยู่ กี่แสนเนี่ย ได้กี่แสน
พันหนึ่งได้670,000นะคะ บาทละ 670
670,000
670,000
เรา
300,000ประมาณ300,000ตี
เรา
ล้านหนึ่ง
มีตังค์เป็นล้านเลยวันนี้
วัน
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าด่านช่องเม็กแล้วนะครับ เราจะข้ามไปลาวกันละ ทีนี้ก็เดี๋ยวหาอะไรกินที่ตลาดก่อน สำหรับคนที่ไม่มีพาสปอร์ตนะครับก็ทำเป็น border pass นะครับ เข้าไปได้เตรียมบัตรประชาชนไว้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนการมาตรวจ border pass นะครับหรือบัตรผ่านแดน ฝั่งนู้นก็จะเป็นลาวนะครับ วันนี้เราค่อนข้างที่จะสายกันครับก็เปลี่ยนโปรแกรมจากเดินขึ้นลานแล้วก็ วันนี้ไปเล่น zipline กันก่อนเลย ตอนนี้เราก็จะทำการข้ามแดนกันนะครับ ถ้า border pass อยู่ฝั่งซ้าย หรือเปล่า ตอนนี้เราถึงตาดฟานครับมาเล่น zipline นี่เป็นของฝากครับ ที่ตาดฟาน
สวัสดีค่ะ
มาเจอแอดมินอยู่ไรปากช่องแล้วฝาก
อือหือ ลงคลิปให้ด้วยนะ
ได้ดิ
มาใครเนี่ยมาคนเดียวเลยเหรอ
ใครไปเที่ยวปากช่องต้องติดต่อคนนี้นะครับ
ใช่ค่ะมาเที่ยวนะคะ
เจอกันนอนโฮมสเตย์ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
วันนี้นอนโฮมสเตย์ก่อนใช่ไหมอาจจะได้เจอกันเดี๋ยว
ใช่ใช่ ได้เจอกันอ่ะโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชน
โอ้ยทีมงานเขามีแต่คนหล่อๆเนาะ
เอาแน่นอนอยู่แล้วคัดมาโดยเฉพาะเลยเนี่ย ท้ายมาตรงนี้ เดินมาถึงแล้วนะครับที่ลอเรน zipline ได้ยินเสียงคนกรี๊ดแล้ว
คนอยู่เป็นนะ
เดี๋ยวเราไปต่อคิวเราเล่น zipline กัน ก็ เตรียมตัวครับเดี๋ยวนี่ผมมา ดูเขา โหน zipline กันตอนนี้ผมเริ่มจะเสียวแล้ว เริ่มจะขาสั่นยังไงไม่รู้เพราะเป็นคนกลัวความสูงอยู่แล้วนะ แต่ว่าจ่ายตังค์ไปแล้วดิ ก็แต่งตัวเตรียม เล่น zipline เมื่อกี้ตอนมายังแดดจ้าเลยครับตอนนี้เรียบร้อย หมอกลงเรียบร้อย ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวมาด้วยหนังชีวิตแน่นอน ก็ เมื่อกี้ฝนตกนะครับก็เขาให้หยุดเล่นตอนนี้ฝนหยุดละ ดูบรรยากาศ
3 2ไป
โอ้ย เสียวเหมือนกันนะ เสียวเหมือนกันนะ โหพี่เล่น
ขาเข้ามา
โอ้เลย
ขาพี่เข้ามา ไขว้ขาขาไขว้กันไขว้ไขว้
ไฟเนี่ย
ยกขาขึ้น
ใจไม่หายเต้นเลยพี่
พร้อม
ไปครับ
ต้องมาลองครับทุกคน
แล้ว EP แรกของโบลาเวนลาวใต้ ก็น่าจะจบกับคลิปนี้นะครับผม การชนะอะไรก็ไม่สำคัญนอกจากการชนะใจตัวเอง ออกไปใช้ชีวิตกันนะครับทุกคนในตอนที่ยังมีแรง จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียดายนะครับ ตอนแก่ว่าทำไมตอนนั้นเราถึงไม่ทำมันในสิ่งที่เราอยากทำสวัสดีครับผม